อีกแล้วค่ะเพื่อนๆหญิงไทยในต่างแดนนะคะ เรานะคะพวกเราเน้นสร้างตำนานค่ะ ไม่เน้นสร้างผลงานนะคะ ล่าสุดข่าวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เดี๋ยวนิวจะขออนุญาตอ่านนะคะ ต้องกราบขออภัยจริงๆค่ะ เพราะว่าข่าวนี้เพื่อนส่งตรงมาให้จากเยอรมันค่ะ จากเยอรมันนะคะ ซึ่งเนื้อข่าวจะประมาณนี้นะคะ คือหญิงชาวไทยถูกจับพร้อมทองคำแท่งนะคะ สิบเอ็ด กิโลกรัมนะคะ ซุกซ่อนอยู่ในหม้อ หม้อนะคะ ก่อนเตรียมตัวขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยนะคะ รายละเอียดนะคะ ก็ประมาณว่าเจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจคนเข้าเมืองที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ประเทศเยอรมนี ได้หยุดตรวจหญิงชาวไทยคนหนึ่งนะคะ พยายามลักลอบขนทองคำแท่งบริสุทธิ์นะคะ ยี่สิบสี่ เค น้ำหนักรวม สิบเอ็ด กิโลกรัมค่ะ ซ่อนอยู่ในหม้อที่ใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง โอ้ หม้อในกระเป๋าเดินทางนึกภาพนะคะ มูลค่านะคะ มูลค่าทองคำทั้งหมดประมาณกว่า หนึ่ง ล้านยูโรนะคะ ก็หรือราว สามสิบเก้า ล้านบาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ หญิงรายนี้นะคะ ไม่ ไม่สาม ไม่ได้แจ้ง กรมศุลกากรล่วงหน้านะคะ และไม่ และไม่สามารถแสดงหลักฐานนะคะ แหล่งที่มาของทองคำเหล่านี้ได้นะคะ ขณะนี้นะคะ ของกลางทั้งหมดถูกยึดไว้ค่ะ และอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ เพิ่ม เพิ่มเติมเพื่อหาที่มาที่ไปของ อ่า ทองทั้ง สิบเอ็ด กิโลกรัมนี้นะคะ เอาจริงๆนะคะ เอาจริง นิวไม่เข้าใจว่าพี่คนนี้นะคะ ผู้หญิงชาวไทยเนี่ย เขาคิดยังไงเนาะ เขาแบบว่า <laughs> ณ โมเมนต์ โมเมนต์นั้นเนาะ ที่เอาทองซุกใส่ไว้ในหม้อนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง และคิดว่าจะรอดในการสแกนกระเป๋านะคะ ซึ่งเคสนี้นะคะ ไม่ใช่เกิดที่ประเทศเยอรมันประเทศเดียวนะคะ ประเทศสวีเดนก็มีค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างกันนึงว่าสวีเดนนะคะ <laughs> สาวชาวไทยที่อยู่ประเทศสวีเดนนะคะ เหนือชั้นกว่าค่ะ โดยการซุกเงินนะคะ เงินสด แล้วก็ทองนะคะ เป็นเงินหลายหลายล้านอยู่นะคะ เป็นเงินไทยเนาะ ซุกในเสื้อในที่เป็นซิปอ่ะ เคยเห็นนะคะ ซิปเสื้อในที่เป็นซิปของคนแก่ ซุกเอาไว้นะคะ แล้วคิดว่าพอผ่านเครื่องสแกนอ่ะ เขาจะไม่เห็น เข้าตากรรมการค่ะ โดนยึดนะคะ เพราะไม่สามารถชี้แจงถึงที่มาที่ไปได้นะคะ ถึงจะบอกว่าฉันซื้อมา ฉันเก็บเงินซื้อมา แต่ก็ไม่สามารถระบุเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ถูกยึดเป็นทรัพย์ของหลวงไปค่ะ อันนี้ก็คือกรณีที่แบบว่าเกิดขึ้นบ่อยนะคะ เกิดขึ้นบ่อย และยิ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ คนไทยก็จะเป็นเป้านะคะ เป้าสายตาสำหรับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองมากขึ้นที่สนามบินนะคะ ซึ่งประเทศสวีเดนเขาก็มองคนไทยนะคะ เดินเข้า เอ่อ เดินทาง เอ่ จะเข้าหรือจะออกประเทศสวีเดนนะคะ เรานะคะตกเป็นเป้าสายสายตานะคะเป็นหนึ่งในบัญชีแดงที่เขาตรวจสอบ ซึ่งก็มีหลายประเทศนะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ อันนี้พูดถึงในประเทศสวีเดนนะคะ ใดๆเลยนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ กับเหตุการณ์นี้นะคะ กับกรณีนี้ก็ลองแบ่งปันนะคะ แบ่งปันเข้ามา แบ่งปันแสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะ ส่วนแหล่งข่าวนะคะ นิวได้ตรงมาจากเพื่อนที่อยู่ที่เยอรมันนะคะ ตามหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะคะ ข่าวนะคะ ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ แหล่งที่มาเนาะ แล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาตามนี้นะคะ ซึ่งนิวก็ได้แหล่งข่าว ก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่อยู่เยอรมันนะคะ ที่แบบว่าบอกเล่ากอสิบแล้วก็อยากให้นิวมาแบ่งปันเป็นอุทาหรณ์เตือนให้กับคนไทยในประเทศสวีเดนให้รับทราบนะคะ ซึ่งเราก็นิวก็บอกเขาอยู่ว่าคนไทยในประเทศสวีเดนก็ตามข่าวนี้อยู่ก็คือแบบมันก็เครือเดียวกันอะนอร์เวย์เดนมาร์ก ฟินแลนด์ เยอรมันเนาะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการเข้าถึงกันเนาะ ตรงนี้ก็อยากจะเตือนเอาไว้นะคะ คนไทยในประเทศสวีเดนก็เห็นเหตุการณ์นี้ ก็พยายามใช้สติในการพกเงินนะคะ หรือจำเป็นจะต้องพกเงินไปเยอะนะคะ ก็แจ้งนะคะ จากจากทางเออทางอ่ายังไงอะกรมเอ่อกรมศุลกากรเนาะ สอบถามเขาก่อนนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็แสดงที่มาที่ไปเตรียมเอกสารของเงินก้อนนั้นที่เราจะพกไปนะคะ มันก็จะไม่เป็นการเสี่ยงที่จะโดนยึดนะคะ ตรงนี้นิวก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ข่าวสารสำหรับคนไทยในต่างแดนนะคะ รอบนี้ก็อยากจะนำเสนอข่าวที่เกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมันนะคะ เพราะว่านิวได้ตรงมาจากเพื่อนค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่อยากจะมาแบ่งปัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้นิว นิวก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับทราบกันค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย